Salmon Podcast มันสดอร่อย
ลอง Learn ดู ถ้าไม่เลิร์นแอนด์ดู จะรู้ได้ยังไง กับผม Toffy Bradshaw สวัสดีครับ กลับมาเจอกับลอง Learn ดู ถ้าไม่เลิร์นแอนด์ดู จะรู้ได้ยังไงนะครับ กับ Toffy Bradshaw กันนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราไปคุยกันเรื่องทักษะการทำงานที่มีความละเอียดแม่นยำกันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องทักษะการสร้างและพัฒนามืออาชีพให้กับองค์กร ฟังดูทางการเนาะแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าทักษะนี้สำคัญมาก เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นแบบเทรนเนอร์ที่แบบต้องไปสอนคนอะไรเงี้ยด้วยงานที่จะต้องไปสอนอยู่แล้วอันนั้นนะอันนี้ก็ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือว่าในความเป็นหัวหน้าที่จะต้องถ่ายทอดความรู้ต่างๆเนี่ยแล้วก็ train ลูกน้องอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยจะบอกว่าจะเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ควรที่จะต้องเรียนรู้กันนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับก็คือพี่เอกสราวุธกันทะนะครับเป็น BVAX Master จากหอแว่น ซึ่งคราวที่แล้วมาอยู่กับเราแล้วนะครับ จะบอกว่า พี่เอกเนี่ยทำงานกับเครือหอแว่นมามากกว่า 20 ปีแล้ว ซึ่งประสบการณ์แน่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เอกเนี่ยจะเอาประสบการณ์ 20 ปี มาเล่าให้เราฟังเลยว่าได้ถ่ายทอดความรู้ได้คลายตะขาบได้สร้างพนักงานหอแว่นกว่า100 สาขาทั่วประเทศเนี่ยได้ยังไงนะครับ สวัสดีครับพี่เอกครับผม
สวัสดีครับ
พี่เอก 20 ปีเลยเหรอครับ
<laughs> ใช่ครับ
คุณพระ
ปีนี้ปีที่ 20 แล้ว
โอ้โห น่าสนใจมาก เพราะว่า 20 ปีกับการที่ train คนมาตลอดเนี่ยคงได้เห็นพัฒนาการอะไรต่างๆเนาะทั้งพัฒนาการของผู้เรียนและพัฒนาการของผู้สอน ไปจนถึงว่าคงมีเทคนิคเคล็ดลับอะไรต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้กันได้เพียบเลยงั้นเดี๋ยวมาคุยกับพี่เอกกันเลยนะครับ การ train นี่มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับพี่เอก
มันมีความสำคัญหลักๆอยู่ประมาณ 3 เรื่องครับ
ครับ
เรื่องแรกแน่นอนก็คือเพื่อให้รู้เนาะเพื่อให้รู้และทำได้จากคนที่ยังไม่เคยรู้มาก่อน
โอเค
เรื่องที่ 2 ก็คือเพิ่มทักษะให้เขาเปลี่ยนแปลงขึ้น อย่างเช่นเขาเคยอยู่ตำแหน่งหนึ่ง
อืม
แล้วจำเป็นจะต้องได้รับงานอีกลักษณะหนึ่งก็คือยกระดับแรงงานขึ้น
อืม
สุดท้ายครับ เพิ่มทัศนคติครับ
โอ้นี่ดี
มันมีคำพูดเล่นๆในภาษา training ฝั่งผมก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่มีการ
ครับ
train sales วันนั้นจะขายดี
อ๋อ
มันเหมือนเติมเชื้อไฟให้เขาด้วย ประมาณนั้นครับ
โอเคคือไม่ใช่แค่แบบว่า train บนเรื่องเทคนิคอย่างเดียวเนาะแต่มันมีเรื่องทัศนคติเข้าไปด้วย
ครับ ใช่ครับ
โอเคน่าสนใจมากทีนี้อยากให้พี่เอกแบบช่วยย้อนกลับไปสมัยตอนทำงานอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พี่เอกเคยมีประสบในฐานะที่คนที่เป็นถูกคนที่ถูก train
ครับผม
ได้รับการ training เนี่ยมันมีประสบการณ์การ training อันไหนที่พี่เอกรู้สึกแบบโอ๊ยอันนี้แบบ จุดประกายเรามากเลยอันนี้จำได้เพราะว่าปกติแล้วอันนี้ในฐานะเป็นพนักงานคนหนึ่งขอสารภาพ
ครับ
บางทีแบบเวลาที่มันมี training อะไรมาพี่เอกมันเราก็อาจจะแบบ
ครับ
โอ้ย ต้อง train อีกแล้วเบื่อจังเลยนู่นนี่นั่นมันแต่มันจะมี training บางครั้งในชีวิตเราที่เราเคยเจอที่แบบ
ใช่ใช่
โอ้โหอันนี้แบบโคตรได้ประโยชน์ในชีวิตเราเลยอย่างเงี้ยพี่เอกมีครั้งไหนครับ
อืม ของผมอาจจะต่างเล็กน้อยครับ
ครับ
ก็คือ
พี่เอกชอบเรียนใช่ไหมครั
<chuckles> ผมไม่ได้ชอบเรียนเลย <chuckles> ผมมาจากสายเซลล์แล้วกันนะครับ
บ <chuckles> ครับ
และเผอิญได้มีโอกาสมาร่วมงาน
อืม ครับ
นะร่วมงานแล้วก็มาเจอทั้งของผมมีคนสอนผมอยู่สองลักษณะ
ครับ
ก็คือจะมีคนที่อยู่ในร้านที่เราเจอก่อนเป็นรุ่นพี่กับคนที่เป็นเทรนเนอร์เลย
อืมอืม อืม
สิ่งที่ผมเห็นก็คือผมรู้สึกว่าอุ๊ยทำไม ข้อมูลมันเยอะมากเลย
เออ
แล้วทำไมมันถึงยาวมากเลย แล้วมันก็ยากมากด้วย
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเป็นผมเนี่ย ทำให้มันง่ายได้ไหมโดยสไตล์ตัวเองอาจจะไม่ได้ชอบเรียนขนาดแบบขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อันนี้น่าจะเป็นทริคแรกครับ
อา
ใช้คำว่าที่จุดประกายดีกว่าถ้าผมสามารถทำให้เรื่องที่มันดูยากยากเนี่ย มันง่ายสำหรับคนอื่นนะ
อืมอืมๆ
หรือมันสนุกกับคนฟังได้อาจจะดีนะ ผมแค่คิดแค่นี้ครับ
ครับ
แล้วเผอิญพอไปเจอเทรนเนอร์ โอเคละเทรนเนอร์ก็คือเทรนเนอร์ยุคก่อนเนาะก็คือพยายามจะใส่ความรู้แต่อีกอันนึงที่เพิ่มการจุดประกายก็คือ
ครับ อืม
อ๋อเขาเสียสละมากเลย
อืม
ผมรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเขาไม่เหมือนครูนะฮะ ครูเนี่ยจะต้องแบบกำชับกำชาใช่ไหมแต่เขาใช้ทุกเวลาทุกๆอย่างเพื่อทำให้เราเป็นให้ได้ จากคนที่แบบไม่รู้อะไรมาเลยหรืออาจจะไม่สนใจด้วยซ้ำแต่เขาจะทุ่มเทดีกว่าเขาทุ่มเทให้เราเห็นจนรู้สึกว่าโอ้พี่ๆเขารู้สึกพี่ๆเขาเป็นคนดีนะ <chuckles> รู้สึกอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นการจุดประกายอีกอันหนึ่งว่าถ้าเรามีโอกาสได้ร่วมงานหรือแบบเนี้ยถ้าเราลองทำให้มันทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่า
<laughs>
เขาหวังดีนะและสนุกไปด้วยก็น่าจะดีนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมอืมๆๆอันแรกก็คือว่าทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายอยากถ่ายทอด
ครับ
หรือว่า upskill คน
ครับ
ก็คือต้องทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายก่อน นอกจากทำให้เรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแล้วต้องทำให้สนุกด้วยเพราะปกติถ้าเป็นการเรียนทุกคนก็จะเริ่มแบบแจกหมอนกันแล้วนะ <chuckles> ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
แบบวันนี้ต้องมาเรียนอีกแล้วอะไรเงี้ยคนก็จะแบบรู้สึกแบบเบื่อแต่ถ้าทำให้สนุกได้อันนี้ก็จะเป็น ตัวดึงดูดให้เขาอยากอยู่กับเรานะครับอันต่อมาก็คือว่าโอ๊ยนี่ชอบมากเลยก็คือทำให้คนฟังอะรู้สึกว่าเราเตรียมตัวมาดีเราตั้งใจมาเพื่อเขา
ครับ
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ พอคนสัมผัสได้ถึงความปรารถนาดีความหวังดีว่าโอ้โห วันนี้รุ่นพี่คนนี้ เตรียมตัวมาดีจังเตรียมข้อมูลมาดูสิเขาแบบเตรียมมุกต่างๆแจกมุกมามากมาย
ครับ
<chuckles> 5 บาท 10 บาทเขาทำหมดเลย
ครับ
ไอ้ความปรารถนาดีอันเนี้ยสัมผัสได้แล้วคนก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยอยากฟังว่ะเฮ้ยอยากเรียนรู้ว่ะเฮ้ยอันนี้มันมีประโยชน์ต่อเราว่ะแล้วก็มอบเวลากลับไปให้กับ คนที่สอน
ครับ
แล้วจำได้ไหมครับว่ามันมี training ไหนที่มันเหมือนแบบว่า เฮ้ย อันเนี้ยไม่สำเร็จอันนี้ไม่โอเคอย่างเงี้ยครับ
มีครับ
อืมๆๆ
ในสายทฤษฎี
อาโอเค
อาจจะทั้งผู้สอน
ครับ
และด้วยเนื้อหาที่อาจจะดูกว้างเกินไปแล้วก็
อืม
ไม่ได้มี bullet point ที่แบบทำให้เรา เข้าใจ
อาโอเค
มีครับมีครับ
อืมๆ
มีเราไม่บอกแล้วกันตรงไหนยังไง
อาโอเคเออก็คือบางอย่างแบบอาจจะยากเกินไปหรือว่าแบบบางอย่างก็คือคนสอนไปถึงดาวอังคารแล้วนะครับยังไม่ได้พาคนเรียนไปด้วยเลย <laughs> เออโอเค
นะครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ
อาแล้วอย่าง trend ของหอแว่นอย่างเงี้ยครับมีทั้งแบบ
ครับ
พนักงานใหม่เอยมี trend ความรู้ใหม่ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย พี่เอกมีวิธีการยังไงที่จะทำให้แบบ คนอยากมาเรียน
อันนี้เป็นเรื่อง challenge ทีมผม 100% เลย เพราะถ้าบอกว่า training ปุ๊บแน่นอน <laughs> แน่นอนก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามทำให้ทีมเนี่ยพยายามจะทำตามนั่นก็คืออย่างแรกก่อนต้องปรับเนื้อหาให้รู้สึกว่า เขามันมีประโยชน์กับเขาก่อนอย่างแรกนะครับ
อืมๆๆ
ต้องตอบโจทย์เรื่องของ pain point เขาให้ได้ก่อน อย่างที่สองคือระหว่างที่เริ่มมีการ training เนี่ยแน่นอน ต้องมีเรื่องของการทำให้เขารู้สึกสนุกกับมันไปด้วยก่อน
อืมๆ
อาจจะมีเรื่องละลายพฤติกรรมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ และพยายามใช้กิจกรรมให้มากกว่าการบรรยาย
อืมอืม
โดยหลักการจะประมาณนี้ครับ
อืมใช้กิจกรรม ให้มากกว่าการบรรยายเนาะอืมๆเพราะไม่งั้นคนมานั่งฟัง
ใช่ครับ ครับ ครับ
หลังตรงกันตลอดเวลาก็คงอาจจะเบื่อได้อาอืมๆโอเคพี่เอกเป็นเทรนเนอร์สไตล์ไหนอะครับ
ครับ ส่วนใหญ่ผมสไตล์ไหน
ใช่
น่าจะสนุกมากกว่าครับเน้นให้ตลกมากกว่าประมาณเนี้ย
อ๋อโอเค
ครับ
อืมๆเป็นสาย entertainer <laughs> อืมๆๆครับคิดว่าในการ
ใช่ครับใช่ครับ
train คนในองค์กรเนี่ย มีทักษะอะไรที่แบบ สำคัญบ้างครับ
การ train คนในองค์กรผมแบ่งหลักๆเป็น3ทักษะแล้วกันครับแน่นอนอย่างแรกก็ต้องมีทักษะการ
ครับ
พูดล่ะ
อืมครับผม
ทักษะการพูดเนี่ยเผอิญว่าถ้าเป็นในทีมเราเราต้องมีการสอนตรงนี้ก่อนว่าคุณเป็นวิทยากรยังไง
อืม
วิธีการ แล้วก็การแบ่งช่วงเวลาเป็นยังไงอันนี้ต้องมีก่อน
อืม
นะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของบุคลิกภาพครับ
ครับ
อันนี้ผมจะให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะ กับในทีมเรา
อืม
ตั้งแต่แรกสุดท้ายครับสุดท้ายก็คือทักษะการเรียนรู้ครับ
อืม
แน่นอนคนเทรนเนอร์ต้องเรียนเยอะ <laughs> ต้องอ่านเยอะกว่าปกติ
อืม
ทักษะเนี่ยสำคัญทั้ง3ทักษะครับถ้าได้แล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะผ่าน
ครับ
แต่ถ้าเรียนรู้เก่งมาก่อน ก่อนที่จะสื่อสารเป็นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยผ่าน
อ๋อ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับ
เออเพราะอะไรครับพี่
เพราะว่าเขาจะพูดในเรื่องที่เขาเข้าใจ แต่จะเป็นเรื่องที่ผู้ฟังอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
<laughs> เข้าใจอยู่คนเดียว
ใช่ครับ
อ๋ออุ๊ยอันนี้น่าสนใจเพราะว่า บางทีเนี่ยเราต้องมองกลับไปที่คนฟัง
ครับ
หรือคนที่ได้รับการ train
ครับ
คนในทีมเราเนี่ยแหละว่าแบบเอ๊ะ เราเข้าใจก็ส่วนหนึ่งนะ <chuckles> แต่ว่าเราต้องทำให้คนที่ เรียนกับเราคนที่ฝึกกับเราเขาแบบ เข้าใจอะมันอาจจะต้องใช้วิธีการที่มันต่างกับ
ครับ
เราก็ได้เนาะคือแสดงว่าเราต้องโฟกัสที่คนเรียน
ครับ
คนที่ทำงานกับเราเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
อืมโอเคแล้วทีนี้หัวข้อของเรามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสร้างมืออาชีพในองค์กรอย่างเงี้ยครับสำหรับพี่เอกแล้วคำว่ามืออาชีพมันเป็นยังไงครับ
ครับ มืออาชีพหมายความว่าทำได้ตามจุดประสงค์มากกว่าในมุมมองผมก็คือทำได้ตามจุดประสงค์ที่เราวางไว้โดยที่ไม่ต้องไปแบบ
อืม
ไปกำชับเขาอะ นี่คือมืออาชีพในมุมมองผมนะฮะ อย่างเช่นเราตั้งว่าคุณต้องทำ A ได้นะเขาทำได้
อ้าว
โดยที่ไม่ต้องไปบอกว่าทำหรือยัง ห
<laughs>
รือทำไมยังไม่ทำแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาผลลัพธ์เนี่ยให้ดีขึ้นเรื่อยๆนี่คือมืออาชีพฮะ
อืมโอ้น่าสนใจจริงๆจะบอกว่าคำถามว่าแบบ มืออาชีพคืออะไรอะแต่ละคนก็มีนิยามไม่ต่างกันมากเลยเนาะซึ่งนิยามของพี่เอกน่าสนใจมากก็คือว่าแต่ละคนรู้หรือยังว่า <chuckles> จุดประสงค์ในการทำงานของเราคืออะไร
ครับ
เออเนาะแล้วก็เมื่อรู้แล้วทำหรือยังโดยที่ เราไม่ต้องไปเฆี่ยนตีไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปแบบเขย่าตัวทำหรือยังนะเอออันที่3คือว่า
ใช่ใช่
เมื่อทำแล้วอะ สักแต่ว่าทำหรือเปล่าพัฒนางานขึ้นไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะพัฒนางานนั้นได้ด้วยเนี่ยมันจะทำให้แบบเขามีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ครับ
โอเคซึ่งแล้วถ้าเกิดในตรงกันข้ามอะครับ
ครับ
ความไม่เป็นมืออาชีพอะมันเป็นยังไงครับ
ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะไม่ให้ความสำคัญกับงานที่ทำครับ
อืม
ต่อให้แม้ว่างานอาจจะเร็วหรืองานอาจจะถูกต้องด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับงานหมายความว่างานเนี่ยส่งต่อ ออกไปเนี่ย ไปถึงคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขามองว่างานเป็นยังไงเนี่ย ถ้าตัวเองไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนเหล่านี้มักจะไม่ใช่มืออาชีพหรืองานที่ทำอ่ะ ก็จะไม่ได้รับการร่วมมือที่ดีด้วย
อ๋อ เหมือนโฟกัสแต่ตัวเราเองว่าอันเนี้ยมันดีสำหรับฉันฉันว่ามันดีแล้วอะก็แล้วก็อาจจะไม่ได้ฟังคนอื่นหรือว่าทำแค่เสร็จสำหรับตัวเองแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
พอมันไปถึงมือคนอื่นแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นงานที่ดีแล้วก็ไปสร้างผลกระทบต่อเขา
ใช่ครับ ถ้าในทีมผมเนี่ยผมจะคุยกับคนในทีมว่างานมันเหมือนกับเครดิตครับมันเหมือนเป็นลายเส้นตัวเราเอง แน่นอนว่าเราทำสำเร็จแหละแต่ความรับผิดชอบหนึ่งนอกจากรับผิดชอบต่อตัวเอง
อา
ก็คือต้องรับผิดชอบต่อผู้อื่นก่อน
อื มๆๆ
ความสำคัญก็คืองานที่ดีไม่ได้หมายความว่าเราบอกว่าตัวเองดี แต่คนอื่นเป็นคนบอกว่าดี
อาโอเค
มันถึงจะบอกว่างานของเราผลลัพธ์มันดีครับ
อุ๊ยอันนี้ชอบ <laughs> งานจะดีหรือไม่อยู่ที่คนอื่นบอก
ใช่ครับ
เออถ้าเกิดเราบอกเราก็ต้องบอกว่าดีอยู่แล้วนะครับเออให้คนอื่นบอกให้คนอื่นมาชมว่างานเราดีน่าจะทรงพลังมากกว่าเราบอกว่างานของเราดี
<chuckles> ใช่ครับ ของเราดีอยู่แล้วครับ
อาโอเคเนาะเออซึ่งอันนี้ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าจริงๆอะเหมือนถ้าเรามองงานของเราเองอะเราก็คงด้วยความที่เราอยู่กับมันอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่เอกมันก็จะแบบ
ครับ
เราว่ามันดีอะเออนี่เราทำไปสุดฝีมือของเราแล้วแต่ว่ามันจริงๆแล้วมันอาจจะมีมุมอื่นๆที่เรามองไม่เห็นก็ได้
ครับ
แต่ว่าคนอื่นสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็เขาก็เติมให้เราได้เออซึ่งถ้าเราสามารถที่จะแบบ
ครับ
มองว่าสิ่งที่เขามองนั้น turn กลับมากลายเป็นการพัฒนาเราได้เนี่ยงานมันก็น่าจะดีขึ้นและทำให้เรากลายเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ครับ
อา ทีนี้พี่เอกมีเกณฑ์อะไรที่จะมาตัดสินว่าหรือเกณฑ์ในการดูอะครับว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ย เขาควรจะต้องพัฒนา ความเป็นมืออาชีพของเขาในเรื่องไหนบ้างอะไรเงี้ยพี่เอกดูจากอะไรครับ
อืม โดยส่วนใหญ่ผมมองงี้ดีกว่าสำหรับผมตัวผมเองด้วย
อืม
ทุกคนต้องพัฒนาครับ
อ๋อโอเค
มันจะไม่มีวันจบสิ้นดีกว่า ผมใช้คำนี้มันไม่มีวันจบสิ้นเลย
อืมๆๆ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเก่าด้วยซ้ำเรื่องในวันนี้ แต่พอผ่านไปอีกเดือนนึงอีก2เดือนหรืออีก3เดือนเนี่ยข้อมูลที่เคย 100% มันก็ลดหย่อนลงไปละ
อืม
ดังนั้นทุกๆคนต้องเพิ่มครับ ต้องเพิ่มหรือพัฒนาตลอดแหละ
ครับ
มันอยู่ที่ว่าถ้าเราเป็นคนเทรนเนอร์เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่ามันยังสดใหม่อยู่ และพร้อมที่อยากจะเรียนรู้ไปกับเรามากกว่าครับ
อืม อืมคือแม้กระทั่งเทรนเนอร์เองก็ต้องพัฒนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเหมือนกับทั้งคนสอนก็ต้องพัฒนา
ใช่ครับ ครับ
คนเรียนก็ต้องพัฒนากันหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแบบ เหมือนมันอยู่ในบรรยากาศของความรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆเราไม่ได้ เก่งที่สุดแล้วอะแต่เรายังสามารถที่เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นได้อย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะไปด้วยกันได้
ครับ
ทีนี้มันมีโจทย์ในการสร้างและพัฒนาคนให้เป็นมืออาชีพเนี่ยที่มันในอดีตกับปัจจุบันมันต่างกันยังไงบ้างครับ
โอ้โฮผมใช้คำว่าต่างกันเยอะเลยครับ
อืมครับ
เนื่องจากเราอยู่มา 20 ปี
ครับ
ช่วงก่อน กับปัจจุบันนี่ต่างกันไกลมากเลยครับ
อืม
กระบวนการของคนที่เรียนรู้ก็แตกต่างออกไปครับ
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนทุกคนพร้อมที่จะอยู่ในห้องเรียนได้แบบ6ชั่วโมง7ชั่วโมงได้เลย
โอ้เขาอยู่ได้เหรอครับ <laughs> จริงเหรอโอ้โฮ
อาใช่ไง ทุกคนอยู่ได้
เป็นผมผมขาดใจเหมือนกันนะ <chuckles>
<chuckles>
6ชั่วโมง8ชั่วโมงเขาก็อยู่กันได้อะ
ใช่เขาอยู่กันได้ด้วยพื้นฐานที่เป็นอย่างนั้นถ้าเป็นสมัยก่อนนะย้อนไปแบบ10-20ปีสมมุตินะครับอยู่กันได้แบบก็เป็นธรรมดา
อ๋อ อ๋อครับ อืมเป็นธรรมดาที่เขาทำได้อยู่แล้วอ๋อ
ไม่วอกแวกเต็มที่ก็แค่อาจจะเขียนอะไรในสมุดบ้าง
อ๋อ
<chuckles> นะครับปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้ว
<laughs> อื ม
คนไม่สามารถ concentrate ได้แบบยาวๆอ่ะ ดังนั้นเราอาจจะต้องแบบฐานะเราเป็นวิทยากรเราอาจจะต้องแบบสร้างสิ่งเร้าให้เขาอยู่บ่อยๆมากขึ้น
อืม
แล้วก็เขาพร้อมที่จะหลุดออกจากเราได้เสมอด้วย และจนถึงวันนี้พอมีคำว่าออนไลน์เกิดขึ้นเนี่ย ยิ่งยากเข้าไปอีก
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเรามีการสอนออนไลน์หรือใดๆก็ตามครับเราไม่รู้เลยครับว่าปฏิกิริยาตอบโต้เขาคืออะไร
ครับ อาจริงเขาปิดกล้องด้วย บางทีเขา
<laughs>
ปิดกล้องปิดไมค์แล้วเขาก็ออกไปซักผ้า <laughs>
ถูกต้องครับเขาอาจจะกินอะไรอยู่ก็ได้เราก็ไม่รู้ซึ่งอันนี้ยิ่งยากเข้าไปอีกมันก็โอเคละมันอาจเป็นบทหนึ่งที่ท้าทายฝั่งทางเป็นวิทยากรแต่สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาหรือการใช้เครื่องมือให้ถูกต้องยังไง
อืม
ถ้าผมว่าเปลี่ยนก็คือน่าจะเป็นเรื่องของเวลาและความสนใจที่เปลี่ยนไป
อืม ครับ อืมโอเค
ครับ
อืมๆๆซึ่งมันก็อาจจะแบบอาจจะดีก็ได้นะครับพี่เอเพราะว่าเหมือนแบบเมื่อก่อนเราแบบ
ครับ
ตะบี้ตะบันสอนนะ8 ชั่วโมงอะ
ใช่ ใช่
คือโอเคคนนั่งอยู่ได้แหละแต่ว่าแบบจิตเขาอาจจะหลุดไปอีกภพหนึ่งก็แล้ว <laughs> ก็แบบ
ใช่ใช่ ใช่
แบบ เกินคือแบบไม่ไหวแล้วล่ะเออ8ชั่วโมงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับมันก็เป็นโจทย์ใหม่สำหรับคนที่เป็นเทรนเนอร์หรือคนที่เราจะต้องทำงานด้วยเหมือนกันเนาะว่าแบบอะ
ใช่ครับ
เวลาให้มา8ชั่วโมงอะนอกจากเขาจะไม่ไหวแล้วเราก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับ
เราก็อาจจะต้องแบบเวลาอาจจะสั้นลง
สั้นลงครับ
อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ทำยังไงล่ะให้เวลาที่เขา ให้กับเราตรงนี้เนี่ยเขายังอยู่กับเราตลอด
ครับ
ทำให้มันสนุกมากขึ้นหรือว่าแบบมีสิ่งเร้าที่เร้ามาจากตัวเราเองนั่นแหละ
ใช่ครับ
ทำให้ดึงดูดความสนใจต่างๆกับอีกอันนึงที่ผมว่าแบบท้าทายมากเหมือนกันเนาะคือเรื่องออนไลน์
ครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเท่าที่ผมฟังมามันเหมือนกับ เราไปบอกให้คน ที่มาเรียนไม่ว่าจะเป็นทีมงานของเราบอกว่าทุกคนตั้งใจเรียนหน่อยสิอย่างเงี้ยมันก็แบบ เราก็แค่เราบอกได้นะแต่ว่าเขาทำไหมนะอีกเรื่องนึงนะ
ครับ
แต่กับอีกแบบนึงคือ เราอะคงเปลี่ยนเขาไม่ได้ สักทีเดียวแต่เราเปลี่ยน
ครับ
วิธีการ
ครับ
สอนวิธีการเทรนวิธีการที่ทำให้เขารู้สึกว่า ฉันต้องใส่ใจว่ะฉันต้องตั้งใจเรียน ตรงนี้มันได้ประโยชน์จากเราอ่ะมันอาจจะต้องกลับมาที่ตัวเราเหมือนกันครับพี่เอก
ครับ อาจจะเปลี่ยนจากการสอนเป็นการแชร์ซึ่งกันและกันมากกว่า
อ๋อ
ส่วนใหญ่ จะปรับไปทางนี้มากกว่า
โอ้ยนี่ผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่าเหมือนกับพออันนี้คิด
ครับ
กลับไปถึงการเป็นหัวหน้าคนเหมือนกันครับพี่เอก
ครับ
หนึ่งในหน้าที่ของหัวหน้ามันคือเรื่องของการเทรนการพัฒนาทีมอยู่แล้วล่ะ แต่บางทีอ่ะ คนเป็นหัวหน้าก็จะมักจะชอบสอนเนาะ <laughs> ชอบสอนสอนเก่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ สั่งเก่งสอนเก่งแล้วก็จะบอกไปเลยว่าต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าฟังจากพี่เอกแล้วอ่ะ อีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือเปลี่ยนมาเป็นการแชร์ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
คือหัวหน้าแชร์แล้วทุกคนก็แชร์ว่าแบบเขาไปเจออะไรมาบ้างในมุมของเขาเขาได้เรียนรู้อะไรเขามีประสบการณ์แบบไหนมามันก็อาจจะทำให้แบบบรรยากาศทุกคนมัน
ครับ ครับ
สนุกมากขึ้นหรือทุกคนมีส่วนร่วม กับการเรียนรู้นี้ได้จริงๆเหมือนกันไหมครับพี่เอก
ใช่ครับ
อืมโอเค อะพี่เอกมีเคล็ดลับอะไรอีกไหมครับที่ทำให้คนแบบ เวลาที่เราไป train คนหรือว่าทำให้หรือแบบไปสอนไปพัฒนาคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ
ครับ
แล้วมันเป็นเคล็ดลับที่ อาจจะ ได้ประโยชน์ในตัวเราด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์กับคนฟังด้วย
ขอย้อนไปในเรื่องแรกที่ถามว่าเจอจุดเปลี่ยนของการสอนยังไง
ครับ อืมครับ
สิ่งหนึ่งที่เมื่อก่อนที่เราเคยได้ถูกเทรนเนอร์ถูกเรียนถูกอะไรขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันกดดันมากมันกดดันมันมีระเบียบ
อืม
ผมต้องการคือเปลี่ยนตรงนั้นนะฮะแล้วก็แค่กลับกันว่าลองเปลี่ยนให้มันดูไม่กดดันนะ มันเป็นเรื่องสนุกนะมันเป็นเรื่อง
อ๋อ
happy การ learning นะ อย่างแรกก็คือทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องที่เข้ามาแล้วโอเคได้ความรู้ด้วยแล้วรู้สึกว่ามีความสนุกกับมันไปด้วย
ครับ อืม เหมือนมาดูโชว์ <laughs>
อันนี้คือ <laughs> ใช่ใช่ ดังนั้นเทรนเนอร์ถ้าเป็นในทีมผมทุกคนผมก็จะบังคับให้เขาไปดูพวกที่เป็น นักพูดทั้งหลาย
ครับ
พี่โน้ตบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปเพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อเขามีวิธีการนะ
อืม ครับ
ก่อนที่จะเข้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือวิธีแรก
อ๋อ อืมๆ
นะครับแต่แน่นอนสุดท้าย เราต้องสอนทำงาน
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจำเป็นจะต้องมีการ ทดสอบให้ถูกต้องด้วย
อืมอือๆ
การทดสอบให้ถูกต้องเนี่ยมันจะบ่งบอกได้ทั้งสองแบบว่าคนฟัง ได้ความรู้ที่ดีไหม แล้วคนสอนเนี่ยสื่อสารได้ดีไหม
อืมอือๆ
แล้วเราค่อยมาปรับทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ
นอกจากเราจะสอนให้มันสนุกแล้วแน่นอนก็คือเรื่องของการปรับตามการทดสอบที่ถูกต้องให้ได้ด้วย อย่าทดสอบแค่ในเนื้อหาอย่างเดียว เราอาจจะทดสอบในเรื่องของภาพอื่นนะครับว่า
ครับ
คนคนนี้จริงๆแล้วที่เขาทำไม่ได้ตามโจทย์เราเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้ชอบเราก็ได้นะ
อืมอือ
เขาไม่ได้หมายความว่าเขาทำไม่ได้แต่เขาไม่ได้ชอบวิธีการสอนเราก็ได้นะ
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยจะได้ง่ายขึ้นครับจะได้ง่ายขึ้นในมุมมองผมนะครับอาจจะต้องดู two way แล้วกันดูสองฝ่ายว่า
อืมๆ
จริงๆเนื้อหาเราที่เราคิดว่ามันดีแล้วคนอื่นเรียนได้แล้วแต่คนกลุ่มนึงที่เขาไม่โอเคอ่ะเขาอาจจะเป็นเพราะอะไรก็ได้และอาจจะมองสองทางครับ
โอ๊ยอันนี้ดีครับเพราะเหมือนกับกลับมาปรับที่ตัวเรา
ครับ
เนาะว่าแบบเอ๊ะวิธีการนี้ work สำหรับคนกลุ่มนี้อาจจะไม่ work สำหรับคนกลุ่มอื่น
ใช่ครับ
ก็ได้เออแล้วก็หาแล้วเราก็เหมือนกับเรารับ feedback แหละ ว่ามันมีจุดไหนแล้วมันเหมือนกับว่าแยกแยะ
ครับ
feedback ว่าอะ เนื้อหาโอเคแต่อาจจะเป็นวิธีการหรือเปล่าหรือวิธีการโอเคแล้วล่ะแต่ว่าเอาเนื้อหาไม่ค่อยได้แล้วได้แต่ความ
ครับ
entertain มา
ใช่ใช่ครับ
<chuckles> เออแล้วเอาพวกเนี้ยมาสุดท้ายมาปรับปรุง
ครับ
วิธีการของเราสุดท้ายก็คือทำยังไงให้คนฟังคนที่มาเรียนกับเราคนที่เป็นทีมงานของเราเนี่ยแหละเขา มา train กับเราเราได้ประโยชน์ที่สุด
ครับ
พี่เอกครับอย่างหอแว่นเนี่ยมีพนักงานเนี่ยก็100กว่าสาขาทั่วประเทศเนี่ยแล้วทุกคนก็ ผ่านการ train มาจากกับพี่เอกหมดอย่างเงี้ย
ครับ
ทำยังไงให้พนักงานของหอแว่นเนี่ยมีมาตรฐานเดียวกันได้อะพี่เอก
จริงๆไม่ได้ train จากผมคนเดียวเพราะว่าในของเรามีทีมครับ
ครับ อืม
ทีมเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วน
ครับ
ส่วนแรกก็จะเป็นtraining ที่เป็นตรงกลางก่อนก็คือเราจะมีเรียกเข้ามา train ในหัวข้อพอเสร็จแล้วเขาก็กลับไปปุ๊บก็จะมีทีม
อืม
on the job training และสุดท้ายก็จะมีคน
อืม
audit ครับก็คือเข้าไปตามตรวจซ้ำอีกทีหนึ่ง ใน loop ปี
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีการแบ่งเลเวลในการสอนครับว่าในกลุ่มนี้พนักงานในชุดนี้เป็น basic นะ basic เขาก็จะมีขอบเขตอยู่เท่านี้ พอเป็นในกลุ่มที่ intermediate ขึ้นหรือ advanced ขึ้นเนี่ยก็จะแบ่งกลุ่มหลักๆง่ายๆก็คือเมื่อมีการ
ครับ
train เสร็จ ก็จะมีคนเข้าไปสอนในพื้นที่อีกทีหนึ่งและสุดท้ายก็จะมีคนเข้าไปตรวจสอบ
อืม
และในอนาคตเราอาจจะมี
อืม
mystery shopper เข้าไปเพื่อมีการเช็คว่าอ๋อพื้นฐานที่เราสอนไปแล้วเขาทำได้ตามสิ่งที่เราต้องการไหมส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ครับ
ครับ อืมโอเคก็คือนอกจากมี train ในพนักงานแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีสิ่งที่จะต้องไปเรียนรู้เนี่ยต่างกัน
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยก็จะมีมนุษย์ auditor ที่คอยตรวจการบ้านด้วยว่าที่เรียนมาน่ะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ในชีวิตจริงเมื่อไปทำงานแล้ว
ครับ
ได้เอาสิ่งนั้นไปใช้แล้วเกิดประสิทธิภาพอะไรยังไงขึ้น
ครับ แล้วที่สุดเลยก็คือที่ร้านครับ
อา ครับ
ก็จะมีพี่ที่คอยดูแลน้องๆที่เขาเคยเป็นอยู่แล้ว
อาครับ อืม
เขาก็จะคอยเป็นคนคอยควบคุมมาตรฐานครับมาตรฐานอย่างเช่นผู้จัดการสาขา
ครับ
ก็เขาจะไปดูว่าอ๋อในแต่ละคนที่สอนไปแล้วหรือเรียนไปแล้วเนี่ยเขาทำได้ตามนั้นไหม
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบส่งข้อมูลใดๆให้กับเขตอีกทีนึงหรือ area manager อีกทีนึง
อืม ครับ
แล้วก็ย้อนกลับมาที่เราประมาณนี้ครับ
อ๋อก็คือเหมือนกับ คือไม่ได้สอนอย่างเดียวด้วยแหละแต่ว่าทำให้คนที่เคยเรียนไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
สามารถที่จะช่วย
ครับ
สอนได้อีกต่อหนึ่งเมื่ออยู่ในงานจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ทุกคนก็จะมาช่วยกัน
ครับ
อาก็เหมือนกับกลายเป็นแบบ culture ของการที่ อะเรียนรู้แล้วได้เอาไปใช้จริงอะ1 2ก็คือว่า ทุกคนที่เรียนมาแล้วเนี่ยช่วยกัน ทำงานได้ต่อ
ใช่ครับ
คอยปรับปรุงอะไรต่างๆอืมๆๆๆๆดีเลยครับเพราะว่าเหมือนกับเราก็ได้
ถือว่าเป็นทีมมากกว่า ครับผม
เรียนแล้วก็ได้ไปใช้ด้วยเนาะแล้วก็เหมือนกับว่า
ใช่ครับ
พี่ๆเองที่เขาเรียนมาก่อนเราก็ไปถามเขาได้เหมือนกันนะเมื่อเรามีความสงสัยเพราะเขาก็ผ่านการเรียนมาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนพี่เองก็มี culture ของการที่จะต้องคอยดูแลน้องๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าเคยผ่านการเรียนอันนี้มาแล้วก็ต้องรู้สิ
ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นคนที่แบบช่วย ไกด์ได้ต่อเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวมาจดเลกเชอร์กันนิดนึงนะสรุปเลคเชอร์กันของเรากันนิดนึงว่า ถ้าจะพัฒนาทักษะการสร้างและพัฒนามืออาชีพในองค์กรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าจะต้อง train ลูกน้องหรือว่าเราอาจจะได้รับโจทย์ในการที่แบบจะต้องไป ยืนพูดอยู่ข้างหน้า ถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ให้กับคนต่างๆในที่ทำงานของเราแล้วเนี่ยแล้วทำให้เขากลายเป็นมืออาชีพมากขึ้นเนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับอันแรกก็คือว่าทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายก่อน คือพูดถึงเรื่องของการเรียนอะไรพวกนี้ <laughs> มันก็เป็นเรื่องแบบ ยาขมอยู่แล้วนะมันก็เหมือนแบบคนก็ไม่อยากจะมาแต่ว่าถ้าเกิดเราทำให้เรื่องที่มันยากเฮ้ยจริงๆมันเข้าใจง่ายแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากเลยมันสามารถตอบ pain point อะไรของเขาได้เนี่ย อันนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะมาอยากที่จะเรียนนะครับอันต่อมาคืออย่าคิดแต่เรื่องเนื้อหาอย่างเดียวนะครับเติมความ entertain ไปด้วยเรื่องที่เราเล่าเรื่องที่เขาจะได้เรียนเนี่ยมันมีความสนุกด้วย เพราะว่าพอมีความสนุกแล้วเนาะคือเขาก็จะอยู่กับเรา ได้นานมากขึ้นนะครับอันต่อมาคือเตรียมตัวให้ดีครับ คือเราอาจจะไม่สามารถที่จะเรียกร้องความสนใจเขาได้อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ย เราตั้งใจมากเลยเราเตรียมตัวมาดีมากเลยเนี่ยไอ้ความปรารถนาดีเนี่ยจะส่งถึงเขาแล้วทำให้เขารู้สึกว่า อยากฟังจังเลยอยากเอาใจช่วยเราไปด้วยนะครับแล้วก็ อันต่อมาก็คือ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้การสอนและสอนและสอนอย่างเดียวคิดเป็นกิจกรรมก็ได้คิดเป็นการแชร์ก็ได้นะครับ อันต่อมาก็คือว่าควรจะต้องมีทักษะการพูดต้องไปฝึกทักษะการพูดด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราเข้าใจอยู่ในตัวเองอย่างเดียวไม่พอนะเราต้องถ่ายทอดให้คนอื่นรู้เรื่องด้วยบุคลิกภาพก็ต้องฝึกเหมือนกันนะครับแล้วก็ทักษะการเรียนรู้จะต้องมีอันนี้มันเชื่อมโยงกับทักษะการเรียนรู้เพราะว่าคนที่เราจะต้องไปเรียน อันนี้เชื่อมโยงกับทักษะการเรียนรู้เพราะว่า1คนที่ จะต้องมาเรียนกับเราเองเนี่ยเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาเอง ต้องพัฒนาขึ้นขณะเดียวกันเราในฐานะคนที่จะต้องไปถ่ายทอดความรู้ต่างๆเนี่ยเราเองก็ต้องไม่คิดว่าเอ้ยฉันเก่งแล้วล่ะแต่เรายังมีจุดที่เราจะต้องพัฒนาได้อีกเราจะต้องเรียนรู้อีกนะครับแล้วก็อันต่อมาคือโฟกัสที่ผู้เรียนโฟกัสที่คนที่อยู่ตรงหน้า วิธีการที่มัน work ของคนกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่ได้ work กับคนกลุ่มอื่นๆก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยคอยปรับอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะคนข้างหน้าของเราอ่ะเรากำลัง train ใครนะเรากำลังสอนใครอยู่ แล้วก็คอยรับ feedback มาเพื่อที่จะสามารถที่จะพัฒนางานของเราหรือพัฒนาการถ่ายทอดของเราได้ด้วยนะครับ สุดท้ายครับพี่เอก
ครับผม
ในการที่พี่เอกเนี่ยไปสร้างแล้วก็พัฒนามืออาชีพให้กับองค์กรมาตั้ง20ปีอย่างเงี้ย
ครับ
พี่เอกได้เรียนรู้อะไรกับมันบ้างครับ
โอ้โฮผมใช้คำว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีการสอน
ครับ
เราได้รับความรู้นั้นมากกว่าเขาอีก
อ๋อนี่จริง
คือทุกๆทุกๆการที่เราได้เรียนได้ถ่ายทอดดีกว่าครับ
ครับ
เราเหมือนจะค่อยๆเก่งขึ้น แล้วเราค่อยๆแม่นยำยิ่งขึ้น
ครับ
ดังนั้นก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมจะพยายามแชร์ให้น้องๆฟังว่าทุกๆครั้งที่เราให้นะเราได้มากกว่าเขาเยอะเลย เพราะว่าเราต้องไปค้นทุกอย่างแล้วก็ต้องไปย่อยมา
อืม อา ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ผมได้นั่นก็คือความรู้ฮะ
ครับ
ความรู้ที่บางครั้งใหม่มากเลยไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
เราก็รู้มากยิ่งขึ้นแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ
เออจริงเพราะว่าเหมือนแบบเป็นไฟต์บังคับนะ เป็นไฟบังคับให้เราต้องไปอ่านต้องไปทบทวนไปอะไรอยู่ตลอดเราก็จะเหมือนแบบ
ครับ
ในขณะที่เราเป็นผู้สอนเราก็เป็นผู้เรียนไปด้วย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรียนบนเนื้อหาของเราที่เราจะต้องไปถ่ายทอดแล้วก็เรียนรู้จากผู้เรียนด้วยเหมือนกันว่าแบบ อันนี้ฉันต้องปรับตัวยังไงนะเพื่อให้คน ต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อให้ผู้เรียนเขาแบบเข้าใจมากขึ้น
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่เอกมากเลยนะครับที่ทำให้เรารู้ว่าทักษะการพัฒนามืออาชีพในองค์กรเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็ได้เคล็ดลับดีๆจากพี่เอกกันแล้วนะครับอย่าลืมไปฝึกกันด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
adapt ไปสู่การทำงานได้ด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแบบการเทรนลูกน้องสอนลูกน้องอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับผมนะคือไม่อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นมนุษย์เทรนเนอร์ อย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าเมื่อเราเป็นหัวหน้าคนหรือว่าแม้กระทั่งว่าแบบสอนน้องฝึกงาน train น้องฝึกงานอะไรเงี้ยคือมันทำได้หมดเลยว่าแบบเมื่อเราจะต้องไปถ่ายทอดความรู้หรือเราต้องฝึกเขาแล้วเนี่ย เราควรจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะครับไปเอาไปฝึกกันนะครับทุกคน อย่าลืมติดตามรายการลอง Learn ดูถ้าไม่เลิร์นแอนด์ดูจะรู้ได้ยังไงกับ Toffy Bradshaw กันได้นะครับในทุกวันจันทร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ครับสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ไปพัฒนาฝีมือกันนะครับขอให้ทุกคนกลับมาเป็นมืออาชีพด้วยกันนะครับสวัสดีครับ